เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น โตโยต้า AE 100 โตโยต้า 3 ห่วงครับ เครื่อง 3S 3S beam เกียร์ธรรมดาใช้ได้ 2 ระบบครับ ขับสนุกเลย เครื่องดีเครื่องแรง นี่ครับ เลขเครื่องตรงครับโอนได้เลยไม่มีปัญหาเอกสารมีให้ครบๆ3ห่วงเครื่องแรงๆเลยนะครับ ตามนี้ครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำเลยแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้ราคาเปิดมาที่ 39,000 บาทครับ 39,000 บาท วางเครื่อง 3S มาครับ เครื่องใหม่ แรงๆมาใช้ได้อีกยาวๆคุ้มๆ พิกัดดูรถอยู่กทมครับ ท่านใดมองหารถตัวนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ รถใช้ 2 ระบบนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันครับ เกียร์ธรรมดา ทะเบียนขาดนะครับ ทะเบียน 65 ก็เอาไปต่อกันตอนโอนได้ครับ หน้าต่างไฟฟ้าเบาะเปลี่ยนมาใหม่ครับ ยังสวยเล่มชุดโอนครบๆ เครื่องแรงๆเลย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ